สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินอาหารโปรดของสาวย่าค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ เพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ ก่อนจะมากินกับสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจสาวย่านะคะ ดูแล take care ตัวเองนะคะ มาค่ะ มาโซ้ยด้วยกัน อ๋อ พริกผงก็ใส่แล้ว มือนะ อุ๊ย ตายแล้ว ลืมชะอมดิบแป๊บค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ควันตวนๆ เลย โอ้ เห็นแล้ววะ ที่เห็นน้ำใสๆ นี้ ใส่แต่ปลาร้าไม่ได้ใส่กะปิไปด้วย มีผักบุ้ง โอ้ มีผักหลายอย่างเด้อ ผักมีหลายอย่างค่ะ ชะอมก็มีชะอมลวก ผักชีลาวลวก ผักบุ้ง นี่ มาจ้ะ หัวปลี มันอย่างนี้ล่ะบัดเนี้ย ผักกันจองบ่ ผักพาย หรือเขา ผักลวก เห็นแบบจืดๆ จังซี่กะแซ่บเด้อ สะระแหน่ ถ้าบ่พอสิไปเอามาใหม่นะขนมจีน กินให้มันสะใจไปเลย